สวัสดีคุณผู้ชมครับพัดตกกับเฮฮาหน้ากองวันนี้เราจะพูดถึงภาพยนตร์หนึ่งเรื่องครับที่ถูกนำมาสร้างใหม่หลายคนอาจจะทราบกันดีครับนี่คือเรื่องแผลเก่าครับเรียมเรือทนแล้วนั่นจุดบันไดเลื่อนทีโอ้ซึ่งแผลเก่าเรื่องนี้ในเวอร์ชันนี้น่าสนใจมากๆครับเพราะว่าพระนางที่มาแสดงนั้นเป็นคนรุ่นใหม่แล้ววันนี้พิเศษมากเราจะได้ไปพูดคุยสัมภาษณ์เขาแบบสดๆสองคนเลยทั้งพระและนางไปดูดีกว่านะฮะว่าเขาจะสวยหล่อขนาดไหนอ้าวไปเอ้าแล้วทำไมไม่ขึ้นมาแต่แรกอะ
เรียมเหลือทนแล้วนั้น ควันของเรียมวันคิดคิดแล้วคมคืน ฝืนใจเจียมเคยลมเรียม
ตามข้อมูลที่ผมได้มาเนี่ยนักแสดงในเวอร์ชันนี้คือนิวชัยพลแล้วก็ใหม่ดาวิกานี่ความสูงขนาดนี้ใช่เลย เรียมเหลือทนแล้ว
Hi.
ขวัญของเกรียม
Are you?
I'm fine thank you เดี๋ยวเดี๋ยวขวัญไม่น่าจะพูดภาษาอังกฤษได้
นิวชัยพลครับ
เอานี่ชัยพลนะ
นิวชัย
ผมได้ข่าวมาว่าสองคนนั้นเขาจะต้องทำผิวให้มันเข้มขึ้นนี่เขาทำเหมือนมากนะฮะ ดูสิไม่ลอกด้วย
ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะเพราะ
ไม่ต้องทำครับ
ครับผม
ว่าใหม่รู้สึกว่าใหม่ดีงามอยู่แล้วค่ะ
ครับผม
ครับ
ใหม่เป๊ะมาก นิวก็ดีงามอยู่แล้ว
อันนี้
ใหม่เลยใหม่เลย
ไม่แกะไม่แกะมานานแล้ว
แกะมานานแล้ว
แกะมานานแล้วไม่ได้แกะกล่องนะ
ความรู้สึกแรกเลยที่รู้ว่าจะได้ร้องเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องนี้
ดีใจมากภูมิใจมากๆค่ะคือตกใจ
ครับ
ตกใจตอนที่ตอนนั้นเรียนหม่อมอยู่แล้วหม่อมบอกว่าเดี๋ยวเราจะให้ร้องเพลงประกอบหนังนะ
อืม
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ตอนแรกคือคิดไว้ว่าจะได้เล่น
คือผมจะบอกว่าผมเป็นคนชอบร้องเพลงลูกกรุงอยู่แล้วนะครับแล้วก็ได้เคยเคยร้องเพลงประกอบตั้งแต่เรือนแพแล้วแล้วก็คุณพ่อจะเป็นคนที่แบบชอบฟังเพลงเก่าๆมากแล้วพอได้รู้ว่าจะได้ร้องเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องแผลเก่าเนี่ยยิ่งแบบว่ายิ่งเคยคือคือรู้ว่าเพลงแผลเก่าเนี่ยเพราะทุกเพลงแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะร้องเพลงเหล่านี้มากๆก็ขอบคุณโอกาสจากหม่อมน้อยด้วยนะครับ
คือหม่อมบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าหม่อมไม่ได้ ให้ร้องเหมือนต้นฉบับ หม่อมให้ร้องในรูปแบบที่เป็นเราเอง
เห็นบอกว่าต้องไปเวิร์กช็อปใช่ไหมเมื่อกี้ไปซ้อมการแสดงด้วยเพราะอะไร
ค่ะ ใช่
เขาเล่นเป็นเรียมเลยนะ
อ่ะ เรียนในเรื่องไม่ใช่เกรียมนะ
ครับ
พี่พัตโต้
ไม่ใช่ไง
อันนี้คิดมาจากบ้านหรือว่าคิดมา
คิดมันนานมาก
อ๋อไปเวิร์กช็อปครับไป
ใช
ต้องไปเวิร์กช็อป่เพื่ออะไรฮะมันเรามาแค่ร้องถูกไหมเรา
เวิร์กช็อป
เรา
ไม่ได้ไปเล่นในหนังด้วย
คือเพลงประกอบภาพยนตร์เนี่ย
ไม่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 ใช่ ไม่ใช่อย่างที่คิดคือต้อง
คือเพลงประกอบภาพยนตร์เนี่ยสำคัญที่ว่าเราต้องให้มันสอดคล้องกับภาพยนตร์ที่เกิดขึ้นภาพต่างๆที่เกิดขึ้นในเรื่องว่าเขาทำอะไรอยู่ต้องการสื่อสาร message ออกไปยังไงด้วยดนตรีด้วยทำนองที่เขาทำขึ้นมาเนี่ยมันต้องสอดคล้องกันเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราร้องเพลงให้มันสอดคล้องกับเรื่องเราต้องรู้เรื่องราวว่า
ใช่
เรื่องราวของแผลเก่าในเวอร์ชันนี้เป็นยังไง
สิ้นเดือนสิบสองน้ำนองแห้งคลองขอดพลันสิ้นความรักต่อกัน เหมือนกังหันเปลี่ยนทางลม แสนแสบ
นอกจากผู้พระคุณาของ
แสบแสง
เอ็ม วี ของเพลงประกอบหนังเรื่องแผลเก่าแล้วนะครับตอนนี้ผมอยู่กับคนเบื้องหลังที่รู้ดีที่สุดครับผมหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลครับสวัสดีครับ
แปลบแสง
หม่อมครับขอเหตุผลก่อนเลยที่เลือกกันและแก้มมาร้องเพลงประกอบ
คือแผลเก่าครั้งนี้เนี่ย ผมมีความตั้งใจจะทำให้คนรุ่นใหม่ดูนะมันเป็นแผลเก่าสำหรับคนรุ่นใหม่จริงๆในทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเริ่มตั้งแต่บทหรือการถ่ายทำแต่นี้เมื่อเราต้องการ นักร้องที่ร้องเพลง เป็นคนรุ่นใหม่ด้วยเราต้องร้องเพลงเพราะด้วยเพราะว่าเพลงอมตะ ทั้งห้าเพลงเนี่ยร้องยากมากก็กันกับแก้มนี่แหละ
ก็เลยนึกถึงสองคนแล้ววันนี้มาถ่าย เอ็ม วี ที่เป็นลายซิงค์ด้วยหม่อมต้องลงมาดูเองมากำกับเองเลยเหรอครับ
ก็มัน จริงๆแล้วเราคือไม่ไม่ใช่ผู้กำกับอย่างเดียวเราควบคุมการผลิตด้วยเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลทุกอย่างครับ
ขอบคุณหม่อมมากๆนะครับขอบคุณครับ ผู้ชมติดตามกันได้นะครับผมเหมือนได้เหมือนกันนะหม่อมนะ
ใช่เหมือนโมเดิร์นไนน์
<laughs> เพราะฉะนั้นติดตามกันได้เพลงอีกไม่นานเกินรอรวมถึงภาพยนตร์เรื่องแผลเก่าด้วยครับสิบสองสิงหาคมนี้แล้ววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
แสนแสบคลอง
สนับสนุนโดย Isuzu D-Max ใหม่ Super Daylight
แสบแสบ